โอเคค่ะ วันนี้ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วนะคะทำพิธีไหว้เจ้าที่ขอขมากรรมขอถอนคำบนบานศาลกล่าวนะคะ จะมีอะไรบ้างมีกล้วย อันนี้ จะมีผลไม้ข้าวอย่างนะคะ แล้วก็ระบายสีเป็นกระดาษ แล้วก็พร้อมจุดประสงค์ของที่เจ้าของบ้านนะคะเก้าอย่าง ก็มีถั่ว งานะคะเก้าอย่างเหรียญเก้าเหรียญนะคะ จะมี ไก่ปิดติดปีกทองเนี่ยนี่จะมีกันซาลาเปาไข่ไก่ขนม รังผึ้งมีปลาทูปลาทอด ข้าว นะคะ สารพัดนะคะนี่เจ้าของบ้านก็จัดเต็มนะคะ กับการทำพิธีขอขมากรรมขอถอนกรรมบนบานศาลกล่าวจะมีนี่ น้ำข้าวสี ข้าวอย่างมีดอกกุหลาบนะคะ ข้าวดอกนะคะ แล้วก็ จะมีธูปนะคะสามสิบหกดอกนะคะ การทำพิธีต้องหันหน้าไป ยังทิศตะวันออกของจุดที่เจ้าของบ้านทำพิธีนะคะ ก็นะคะจุดประสงค์คือสิ่งใดที่ติดขัดไป สิ่งไหนที่นะคะทำแล้วมันไม่ราบรื่น หมายถึงว่า คนนั้นติดขัดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะทำบุญก็ดี ที่วัดก็ดี ที่คนแก่ก็ดี แต่บางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็ นะคะ ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ การถอน กรรมบนบานศาลกล่าว ถอนคำสาปแช่ง ที่พ่อแม่ พี่น้องเคยทะเลาะกันแล้วก็สาปแช่งนะคะ เจ้าของบ้านก็ ทำพิธีถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว พอธูปกินเสร็จนะคะ ก็จะมีการเผา เผาเงินนะคะ เผาเงิน นี่เลยนะคะ ก็สาธุสาธุกับเจ้าของบ้านด้วยนะคะ ขอให้ชีวิต ที่ติดขัดดีขึ้น ขอให้สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลมารับรู้รับทราบ การพูดการเซ่นไหว้พูดเองตอบเอง รับเองปังเองเฮงเฮงนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ อนุโมทนา